รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ พบกับรายการ
เทยเที่ยวหนองบัว
หนองบัวอยู่ที่ไหนคะคุณโฟก
ตำบลหนองกลับอำเภอหนองบัวจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ มีแหล่งท่องเที่ยวที่ไหนบ้างคะคุณเยอะ
อ๋อมีวัดหนองบัวช่างสวยงามมาก วัดเขาถ้ำพระ แล้วก็วัดหนองกลับวัดหลวงพ่อเดิมของเรานั่นเอง
ค่ะ ก็ถ้าอยากติดตามเราก็ติดตามเราให้จบนะคะ กับรายการ
เทยเที่ยวหนองบัว
เรื่องเก่าเล่าขานตำนานณเมืองแห่งนี้ ก่อนนั้นมากมี พื้นที่สะบัวทั่วบ้าน ในทุกถิ่นทั่ว เรียกบ้านหนองบัวตากลาน หรืออีกชื่อหนึ่งเรียกนั้น บ้านโคกแจง แสดงที่มา จากนั้นไม่นาน จึงเรียกว่าบ้านหนองบัว เกษตรกรทั่วนทั่ว อาชีพครอบครัวมากนา พิพิธภัณฑ์พื้นบ้าน ที่วัดหนองกลับลำคา งานบวชนาคหมู่บูชา จัดนานมา คนรู้กันทั่ว หลวงพ่อเดิมศักดิ์สิทธิ์สระน้ำพ่อเดิมลือลั่น ใครได้ดื่มนั้น เป็นอันย้อนมาหนองบัว หลวงปู่ฤาษี นารายไทยจีนครอบครัว เจ้าพ่อเจ้าแม่หนองบัว ศักดิ์สิทธิ์ทั่วผู้คนศรัทธา อดีตผ่านพ้น จวบจนบรรจบวันนี้ ทุกอย่างล้วนผ่านไปด้วยดี บ้านเรามีความก้ วหน้า เจริญทุกด้านเป็นเทศบาลงามตาผู้คนจับจ่ายขายค้า สร้างเงินตรา ให้คนบ้านเรา หลวงพ่อเดิมศักดิ์สิทธิ์สระน้ำพ่อเดิมลือลั่น ใครได้ดื่มนั้น เป็นอันย้อนมาหนองบัวหลวงปู่ฤาษี นารายไทยเกณฑ์ครอบครัวเจ้าพ่อเจ้าแม่หนองบัวศักดิ์สิทธิ์ทั่วผู้คนศรัทธา อดีตผ่านพ้น จวบจนบรรจบวันนี้ทุกอย่างล้วนผ่านไปด้วยดี บ้านเรามีความก้าวหน้า เจริญทุกด้านเป็นเทศบาลงามตาผู้คนจับจ่ายขายค้า สร้างเงินตรา ให้คนบ้านเรา